ดูโจทย์นะคะ วันนี้ต่อด้วยแบบฝึกหัดข้อที่ 5 นะคะ มาดูโจทย์พร้อมกัน เพนต้องการจัดเครื่องเขียนเป็นชุด ซึ่งประกอบด้วยปากกาหมึกสีแดง ปากกาหมึกสีน้ำเงิน และปากกาลบคำผิดอย่างละ 1 ด้าม ให้ครบชุดพอดีโดยไม่มีปากกาเหลือ ถ้าปากกาหมึกสีแดง 1 แพ็คมี 50 ด้าม ปากกาหมึกสีน้ำเงิน 1 แพ็คมี 12 ด้าม และปากกาลบคำผิด 1 แพ็คมี 6 ด้าม เพนจะต้องซื้อปากกาทั้ง 3 ชนิดอย่างน้อยที่สุดอย่างละกี่แพ็คและจัดได้กี่ชุด เอาไป
เรียกหนูนะ
เออไปเถอะ ทีนี้นักเรียนคะจากโจทย์ข้อนี้นักเรียนต้องเอาไปหาอะไรลูก หาคอรนอนะคะ เพราะว่าเขาถามว่าทั้ง 3 ชนิดอย่างน้อยที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนไปหาคอรนอได้เลยข้อนี้ ทีนี้พอนักเรียนหาคอรนอเสร็จนะคะ นักเรียนก็จะรู้ว่าอะไรนะ ปากกาทั้ง 3 ชนิดเนี่ยอย่างน้อยที่สุดกี่แพ็คนะคะ พอนักเรียนหาคอรนอเสร็จแล้ว นักเรียนก็นำมาหาอะไรคะ มาหาจำนวนชุด ซึ่งแต่ละชุดเนี่ยมีชนิดละ 1 ด้าม ถูกไหม นักเรียนจะหายังไง เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะคะ บอร์ด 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 เห็นบอร์ดแล้วนะคะ เห็นบอร์ดแล้วนะ อ่ะ ข้อที่ 1 <coughs> นักเรียนหาคอรนออันนี้คือข้อ5นะคะ วิธีทำ นักเรียนหาอะไรคะ หาคอรนอใช่ไหมคะ หาคอรนอ ของ โจทย์ที่เขาให้มาก็คือมีปากกาอะไรนะ ปากกาแดง ปากกาน้ำเงิน แล้วก็น้ำยาลบความผิดใช่ไหม ก็เป็น50 12และเท่าไหร่คะ และ6เรียนหาคอรนอเลยค่ะ นักเรียนตั้งหารได้ไหมหาคอรนอ คอรนอมันหาโดยการคูณและการหารถูกปะ นักเรียนจะหาโดยการคูณก็ได้
ถูก
นักเรียนจะหาโดยการหารก็ได้นะคะ ถ้านักเรียนหาโดยการหาร จะหารหรือคูณ หารแล้วกันเนาะ ง่ายดีนะคะ12แล้วก็6แม่อะไรเอ่ย แม่2 2 2 25 2 6 12 2 3 6ถูกไหม และหารต่อด้วยแม่3 3 25 3 2 6แล้วก็3 1 3แล้วก็ทำไมคะ เอาทั้งหมดมาทำไมกัน คูณกัน
คูณ
นะคะ เพราะฉะนั้นคอรนอได้เท่าไหร่50 12และ6ได้เท่ากับ ได้เท่าไหร่เอ่ย พอเอามาคูณกันเดี๋ยวนักเรียนไปหานะ ก็เป็นช่องตรงนี้นะคะ จากนั้นแสดงว่าเพนเนี่ย ซื้อปากกาน้อยที่สุดชนิดละกี่ด้ามลูก อันนี้ก็คือคำตอบของนักเรียนนะคะ เพนนะคะ ซื้อ ปากกา น้อยที่สุด ชนิดละ อันนี้คือคำตอบที่เราหาคอรนอมาแล้วนะคะ ชนิดละเท่านี้ด้าม นักเรียนก็เขียนด้าม โอเค ทีนี้ <coughs> ถ้านำมาจัดเป็นชุด แต่ละชุดเนี่ยมีชนิดละ1ด้าม ฟังให้ดีนะคะ เขาบอกว่าให้นำมาจัดเป็นชุด แต่ละชุดมีชนิดละ1ด้าม ก็หมายความว่าในชุดนั้นจะมีปากกาแดง ปากกาน้ำเงิน แล้วก็น้ำยาลบคำผิดถูกไหม เงียบ ในโจทย์นะคะนักเรียนเขาบอกว่า นักเรียนเนี่ยต้องนำมาจัดเป็นชุด ซึ่งในแต่ละชุดเนี่ยจะมีชนิดละ1ด้ามอ่ะจัดเป็นชุดนะ อันนี้1ชุดนะคะ ใน1ชุดเนี่ยก็จะมี ปากกาแดง ปากกาแดง1แท่งถูกไหมคะ ปากกาน้ำเงิน1แล้วมีอะไรโอ๊ะ <coughs> แล้วก็มีน้ำยาลบคำผิดอีก1ถูกไหม เพราะฉะนั้นในแต่ละชุดจะมีอย่างละ1ด้าม ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็อันนี้ง่ายมากเลยนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่า นำมาจัดเป็นชุด แต่ละชุด มี ชนิดละ1ด้าม เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้อะไรคะ เอาตรงนี้มาแล้วก็มาหารด้วย1ก็จะได้เท่ากับ ตรงนี้ว่ากี่ชุดคงไม่พอนะ กี่ชุด งงไหม เพราะเขาบอกว่าอย่างละ1ชุด เพราะฉะนั้นต้องเอา1มาหารในคอรนอที่เราได้เมื่อกี้นี้นะคะ นักเรียนคิดก่อนนะ อย่าเพิ่งลอกนะคะ ถ้าลอกอย่างเดียวแล้วไม่คิดเนี่ย บอกแล้วว่าเวลาทำข้อสอบจะทำไม่ได้ แล้วถ้า นักเรียนตกขึ้นมาเนี่ย มันก็ไม่เป็นผลดีกับนักเรียนนะ ทีนี้มาดูต่อนะคะ ครูส่งไปแล้วนะ ในหน้านี้ ต่อนะ มันยังไม่หมดนะคะ มันมีอีก ทีนี้พอเขาบอกว่าแต่ละชุดเนี่ยมีชนิดละ1ด้าม นักเรียนก็เอา1ไปหารคอรนอเมื่อกี้นี้ ถูกไหมเอ่ย
ค่ะ ค่ะ
โจทย์ถามอีกว่าโดยเพนเนี่ยจะต้องซื้อปากกาหมึกสีแดงกี่แพ็ค เพราะแพ็คหนึ่งมีเท่าไหร่ เขาบอกว่าแพ็คหนึ่งมี50ด้าม ถูกไหม ต่อไป ปากกาสีน้ำเงิน1แพ็คมี12ด้าม และปากกาลบคำผิด1แพ็คมี6ด้าม เธอจะเอามาใส่จัดเป็นชุดให้มันได้300ชุดอะนักเรียนต้องซื้อปากกากี่แพ็ค ถึงจะเอามาจัดเป็นชุดได้ พอเรารู้แล้วว่ามันต้องการทั้งหมดกี่ชุดนะ อันนี้เดี๋ยวนักเรียนไปหาเองนะ อันนี้คือ จะจัดได้เท่านี้ชุดที่นักเรียนต้องหานะคะ พอรู้จำนวนชุดแล้วนักเรียนก็เอามาซื้อ เพนนะคะ ต้องซื้อปากกา หมึกแดงใช่ไหมหมึกสีแดง นักเรียนได้มาแล้วจำนวนชุด นะคะ แล้วก็เอาไปหารด้วย จำนวนปากกา แพ็คหนึ่งมันมี50ด้าม ก็เอา50เนี่ยไปหารกับจำนวนชุดนะคะ ก็จะได้คำตอบตรงนี้มาของสีแดงนะคะ เท่านี้แพ็ค ต่อไปเพนต้องซื้อปากกาหมึกสีน้ำเงิน คอรนอที่หาเมื่อกี้นี้แหละแล้วก็มาหารด้วย1นะคะ เอามาหารกับจำนวนปากกาสีน้ำเงิน แพ็คหนึ่งมี12ด้าม ก็เอามาหา ก็จะได้เป็นเท่านี้แพ็ค จากนั้นปากกาลบคำผิด หามาแล้ว แพ็คหนึ่งมีอยู่6ด้าม ก็เอามา หาร6ก็จะได้เท่านี้แพ็ค นักเรียนก็จะรู้แล้วว่า เพนเนี่ยจะต้องซื้อปากกาหมึกแดงกี่แพ็ค ซื้อปากกาน้ำเงินกี่แพ็ค น้ำยาลบคำผิดกี่แพ็ค นะคะ แล้วจะจัดได้กี่ชุด นักเรียนก็รู้แล้วเนี่ยจะจัดได้กี่ชุดมันก็คือตรงนี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ตอบมาตอบได้แล้วนะคะ ถูกไหม
ถูกค่ะ
<laughs>
ถูกค่ะ
ไปทำเอาอธิบายแล้วนะ ไม่เข้าใจเธอก็ไม่พูดไม่อะไร ใครที่ตามไม่ทันน่ะถามนะคะ เพราะครูก็ไม่รู้ว่าอย่างเธอไม่ตอบครูก็ไม่รู้ว่าเธอเข้าใจหรือไม่เข้าใจนะ ถ้าเธอไม่ถาม
ครูคะขอดูหน้าแรกใหม่หน่อยได้ไหมคะ
ครูคะขอดูหน้าแรกใหม่หน่อยได้ไหมคะ
หน้าแรกครูส่งไปในอะไรนะ ในไลน์แล้วค่ะลูก
ค่ะ
ค่ะ ไปดูตามเนาะ
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยอย่าเพิ่งทำ ฟังครูอธิบายให้เข้าใจก่อน ถ้าไม่เข้าใจค่อยถาม เพราะว่าเดี๋ยวไปทำเองอะนักเรียนก็จะไม่เข้าใจอยู่ดีเนาะ วันนี้ให้ทำแค่2ข้อนะคะ ก็คือข้อ5กับข้อ6 แต่ว่าให้นักเรียนไปทำเองคิดเองเขียนเองนะคะ โดยแสดงวิธีทำเหมือนกับที่ครูให้ทำเมื่อวานนี้นะ ครูส่งแบบไปแล้วนะ มาดูข้อต่อไปค่ะ ข้อที่6นะ ข้อที่6โจทย์เขาบอกว่า เมย์ต้องการทำกล่องของขวัญที่มีลักษณะเป็นลูกบาศก์ ให้มีขนาดใหญ่ที่สุด เพื่อบรรจุในลังทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่กว้าง 50 เมตร ยาว 90 เมตร และสูง 60 เซนติเมตร อ้าว เป็นเซนติเมตรนะ ให้เต็มลังพอดี เมย์ต้องทำกล่องของขวัญให้แต่ละด้านยาวเท่าไร และต้องทำทั้งหมดกี่กล่อง อันนี้ นักเรียนตีโจทย์ แล้วลองคิดซิว่านักเรียนควรจะหาหรมหรือครน
ห้า
จากโจทย์นักเรียนหาอะไรคะ ต้องการทำกล่องของขวัญนนะที่มีลักษณะเป็นลูกบาศก์อะก็คือเป็นกล่องเนี่ยนะคะให้มีขนาดใหญ่ที่สุด เพื่อบรรจุ ในลังทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก
หอนมเหรอครู หอนมเหรอครู
ถูกต้องนักเรียนก็ไปหาหรมง่ายมากเพราะว่าในนี้มีคำบอกว่านักเรียนต้องการทำกล่องของขวัญที่ใหญ่ที่สุด นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องหาหรมนะคะโดยต้องหาความยาวของด้านที่ยาวที่สุดของกล่องนะเอามาหาหรมก็คือวิธีทำมาดูนะคะ ข้อที่6วิธีทำ หา หรมของ เท่าไหร่บ้างยาวกว้าง50ยาว90และสูง60นะคะนักเรียนก็หาหรมเลยโดยการหารง่ายสุดนะคะครูคิดว่างั้นนะ แม่ อะไรแม่10ง่ายดี5 9 6ถ้าหาหรมแบบนี้นักเรียนสามารถหาต่อได้ไหม หรมหาต่อได้ไหมถ้าเป็นเลขแบบนี้
ไม่
หาไม่ได้แล้วนะคะแต่ถ้าครนหาต่อได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
นะคะถ้าใครเข้าใจหลักของหรมและครนจะตอบได้นะคะว่าถ้าหรมนักเรียนหาไม่ได้แล้วนะคะมันอยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นนักเรียนหรมเนี่ยนักเรียนได้แล้วคือเท่าไหร่
ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นหรม ของ50 90และ60เท่ากับเท่าไหร่ เนี่ยเห็นแล้ว <coughs> ก็คือนี้เลยค่ะไม่ต้องคิดมากนะคะคือ10นี้ตอบได้เลยนะซึ่งกล่องของขวัญเนี่ยนักเรียน ยาวด้านละเท่าไหร่ อันนี้เราหากล่องของขวัญใช่ไหม กล่องของขวัญมีความยาว ด้านละเท่าไหร่คะ10เซนติเมตร อันนี้กล่องของขวัญนะยาวด้านละ10เซนติเมตร ใครเพิ่งเข้าตอนนี้เนี่ย ไปไหนมาคุณนาอิม ต่อไปนะคะ อันนี้คือกล่องของขวัญที่เขาจะทำถูกเปล่า เขาบอกว่าต้องการทำกล่องของขวัญที่มีลักษณะเป็นลูกบาศก์ให้มีใหญ่ที่สุด ให้มีขนาดใหญ่ที่สุดเพื่อบรรจุ ทีนี้กล่องของขวัญเธอก็รู้แล้วว่ามันต้องมีความยาวด้านละ 10 เซนติเมตรนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าเนื่องจากกล่องของขวัญน่ะที่ยาวด้านละ 10 เขาจะบรรจุลงไปในกล่องในลังทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากซึ่งสูง 60 กว้าง 50 และยาว 90 เนี่ยนะคะ นักเรียนจะทำได้ยังไงนะคะ มาดูต่อ นักเรียนว่ากล่องของขวัญกับลังอะไรมันใหญ่กว่ากัน
ลัง
ลังใหญ่กว่านะคะ เราต้องเอากล่องของขวัญเล็กๆเนี่ยไปใส่ในลัง แล้วทีนี้มาดูนะคะว่าจะได้อะไรนะ ทีนี้ ถ้านักเรียนวางกล่องซ้อนกันมาดูแต่ละด้านก่อนนะ ด้านที่เป็น 50 นะคะ 50 นี่คือความอะไรนะ ความ เดี๋ยวนะ 50 ดูโจทย์ก่อน 50 ความกว้าง ถ้าวางตรงด้านความกว้าง วางด้านกว้างนะคะ แบตหมด แบตหมด เดี๋ยว รอบใหม่เมื่อกี้แบตจะหมด มันมีกว้างยาวแล้วก็สูงนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เขาให้โจทย์มา ครูก็ไม่รู้จะพูดไงเหมือนกันนะ วาง เอาใหม่ อันนี้ด้านกว้าง เอาด้านยาว ด้านกว้าง อันนี้ด้านสูง ถูกปะ มันเป็นแบบนี้ อ่ะ แล้วไงต่อ นักเรียนต้องเอากล่องมาวางข้างในแบบนี้ใช่ปะ นึกภาพตามนะ ครูว่านึกภาพไม่ออก ครูจะวาดภาพนะ
บรรพชาสามเณรนั่นเองนะครับพระพุทธเจ้าก็ทรงให้พระสารีบุตรนะครับ
แม่หนูไปเรียนห้องนั้นนะ
ได้บวชให้กับ
ไปเลยไปเลย
เพราะมันแบบ
เจ้าชาย
ไปเลย
ทำ
ราหุล
ไปเลยไปเลยไปเลย
นะครับ เสร็จปุ๊บเจ้าชายราหุลเนี่ยคือสามเณร
วางด้านกว้างด้านกว้างคือ50หารด้วยอะไรลูก
10
หารด้วย10ที่เราหามานะคะนักเรียนก็จะได้คำตอบไปหาเองนะเป็นเท่านี้ชั้น วางด้านอะไรอ่ะด้านยาว90หารด้วย10จะเท่ากับ เท่านี้แถว เขาวางอย่างนี้มาต่อไป แล้วก็วางด้านอะไร ด้านสูง นะคะ เป็น เท่าไหร่60หาร10ก็ได้เท่ากับ เท่านี้ กล่องอะไรก็ไม่รู้ ทีนี้ ถึงตรงนี้แล้วนะเดี๋ยวจะส่งก่อน ไม่พอ แสดงว่า บรรจุ กล่องของขวัญได้เท่าไหร่ เอามาทำอะไรกันอีกลูก เอาคำตอบเมื่อกี้เนี้ยสี่เหลี่ยมคูณวงกลมคูณ เมฆจะเท่ากับคำตอบตรงนี้ เป็นกล่องนะคะ ดังนั้นจากโจทย์ที่เขาถาม เมย์ต้องทำกล่องของขวัญให้แต่ละด้านยาวเท่าไหร่ ตอบค่ะ เมย์ ทำกล่อง ของขวัญ ยาวด้านละเมื่อกี้เราหาเท่าไหร่ด้านละ เมื่อกี้ของเรามองเท่ากับเท่าไหร่คะ
10
10
10 เซนนะคะ
10
และทำทั้งหมด กี่กล่องก็คือคำตอบที่นักเรียนเอาไปคูณกันนี่แหละคือคำตอบ จบข้อ6งงเปล่างงเปล่าไม่รู้
ไม่
ลองไปหาดูนะคะตามที่ครูบอก
ไม่
อันนี้
ค่ะ
แสดงวิธีทำตามนี้ได้เลยนะคะตามนี้ได้เลย2ข้อพอได้นะ ไปเปิดไลน์ดูค่ะเปิดไลน์ดูได้เลยอ่ะทำลงมือทำเลยลูก นกรู้หรือยังว่าทำหน้าไหนเนี่ย
รู้ค่ะ
ทำเลยเขียนตามครูไอ้ที่ครูเว้นไว้คือให้นักเรียนหาเองนะคะ
รู้ค่ะ
นักเรียนเปิดไลน์ดูได้เลยนะคะลูก